พูดถึงความรู้สึกของเรา
ก็ดีใจครับเป็นวันรับปริญญาจริง ซึ่งผ่านมา สี่ ปีเรียนมาทั้งหมดก็ก็เพื่อเพื่อใบนี้แหละแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่สามารถทำมันได้ครับผม
อันนี้ได้เกียรตินิยมด้วย
ใช่เกียรตินิยมอันดับสองครับ
เรา
เรียนอันนี้หลักสูตรกี่ปีครับ
อันนี้หลักสูตรสี่ปีครับวิศวกรรมศาสตร์ครับ สาขาอุตสาหการครับ ใช่ครับ
ก็ทุ่มเทเรียกว่าเรียนหนักเลย
ก็จริงๆช่วงเรียนเราก็จะพยายาม รับงานให้ไม่ตรงกับเวลาเรียนนะครับเพราะว่าถ้าถ้ามันตรงกันมันก็จะมันก็จะ แบ่งทั้งสองอย่างได้ไม่ได้ไม่ดีเท่าไหร่ก็จะพยายามทำงานโดยที่แบบไม่ให้ทับเวลาเรียนแล้วก็ทำให้เต็มที่ทั้งสองทางแค่นั้นเองครับ
แผนอนาคตยังไงต่อไปครับจะเรียนต่อ
เรียนต่อ
ตีเอ่อ
เรียนต่อยังคิดอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้อยากจะทำงานด้านนี้ไปก่อนครับอยากจะเต็มตัวสักทีครับผมจะได้แบบว่าไม่ต้องมีเรื่องเรียนมากังวลอยากจะทุ่มเทกับทางนี้ก่อนครับ
ถ้าเรียนต่อจะเป็นด้านเดิมไหมหรือเปลี่ยนด้าน
คงอยากอยากจะไปเรียนบริหารครับอยากเรียนสายบริหารมากกว่าสายวิศวะอยากจะแบบว่าเบนอีกทางหนึ่งนิดนึงครับผม
มีของขวัญอะไร
เพราะว่าตอนแรกชอบชอบคณิตศาสตร์แล้วก็ชอบฟิสิกส์ครับแล้วก็รู้สึกว่า วิศวะมันทำมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมันเรียนตรรกะที่แบบว่าสามารถสอนให้เราไปประยุกต์กับอะไรหลายๆอย่างได้ครับผมก็เลยเลือกเรียนวิศวะมาก่อน
วันนี้มีของขวัญอะไรพิเศษไหม
ของขวัญพิเศษให้ตัวเองอะครับจริงๆของขวัญให้ตัวเองก็ก็ให้มาเรื่อยๆอยู่แล้วเวลาเราเรียนเอ่อเรียนเสร็จหรือว่า เอ่อหรือว่าทำงานได้ตามที่เราตั้งใจไว้ก็จะแบบให้รางวัลตัวเองอยู่แล้วแต่ว่า สำหรับปีนี้ก็จะเป็นเป็นสิ่งเป็นสิ่งเป็นก้อนใหญ่ของเราที่แบบว่าเราอยากจะทำให้ตัวเองก็คือซื้อรถครับผมครับผมอันนี้
ตอนนี้จองเรียบร้อยหรือยังครับซื้อ
อันนี้ก็อันนี้ซื้อซื้อมาแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับธรรมดาครับ
รุ่นไหน
โอ้ยธรรมดารถธรรมดาทั่วไปครับผมใช้งานรถใช้งาน
เป็นล้านเลยไหมครับเป็นล้านเลย
ก็คือ อะไรนะครับ โอ้ก็เกือบเกือบครับผมครับก็จริงๆตั้งใจทำงานมาก็ ก็เก็บตังค์มาก็เพื่ออยากจะทำอะไรให้ตัวเองอย่างนี้แหละครับก็คือก็คือให้ของขวัญตัวเองตอนเรียนจบนี่แหละครับก็เลยก็เลยซื้อรถครับผม
คือว่าคันนี้ซื้อด้วยสัมภาระแรงของตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็สี่ปีสี่ปีที่เรียนมาเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่นิดด้วยครับที่ให้โอกาสได้มาทำงานด้านนี้ครับเพราะว่าถ้าไม่มีพี่นิดนี่ผมก็คงไม่มีโอกาสมาทำงานด้านนี้แล้วก็คงไม่มีค่าเทอมเรียน <laughs> ครับผมก็พี่นิดก็ช่วย support ทุกๆอย่างก็ต้องขอขอบคุณนะที่นี้ครับผม
หลังจากนี้จะไปฉลองใหญ่ที่ไหนไหมครับ
ยังยังยังไม่รู้ครับยังยังใช้ชีวิตปกติครับก็คิดว่ามันเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งที่ที่ ที่ทุกๆคนมาแสดงความยินดีกับเราแค่นั้นเองครับผม
คุณพ่อคุณแม่ล่ะครับมีอะไรให้เราไหมครับ
พ่อแม่ครับก็ให้ เอ่อเหมือนแบบเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆทองเส้นสองเส้นอะไรแค่นี้ครับเป็นแบบว่ากำลังใจให้เป็นเป็นแบบว่าเอ่อให้แสดงความยินดีกับเราแค่นั้นเองครับ
คนพิเศษล่ะครับตอนนี้
ก็มีคุยๆอยู่ครับผมครับผม
นอกวงการ
ในหรือนอกวงการ
ไม่บอกได้ไหม
มาด้วยไหมคะวันนี้
วันนี้มาด้วยไหมครับ
<laughs> ก็มาถ่ายรูปครับผม
มาถ่ายรูป
ครับ
อายุห่างกัน
คุยมาได้ระยะเวลาเท่าไหร่แล้ว
โอ้ก็นานแล้วครับนานแล้วครับนานพอสมควรนะครับผม
อายุห่างกันไหมครับ
ไม่ไม่มากครับก็วัยรุ่นทั่วไปครับวัยใกล้ๆกัน
คบนานแค่ไหน
อ๋อยังครับยังยังยังคุยแค่เรียนรู้กันอยู่ครับคุยกันอยู่ครับ
ยังติดอะไรอยู่ถึงยังไม่แบบพร้อมเรียกแฟนหรือว่า
ยังผมว่าคำว่าแฟนมันมันสำคัญนะครับมันเป็นคำที่สำหรับผมนะมันเป็นคำที่แบบว่าเราควรจะให้ความสำคัญกับมัน ไม่ใช่แบบว่าคุยคุยแป๊บๆแล้วก็ไปเรียกว่าแฟนแล้วก็ถ้ามีปัญหาไปไม่รอดก็ต้องมาเลิกกัน ก็รู้สึกว่ามันจะเป็นสิ่งไม่ดีที่สำหรับความรู้สึกของคนสองคนแล้วก็สำหรับหลายๆคนที่มองมาอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากจะใช้เวลาตรงนี้ให้มันศึกษาให้นานๆที่สุดครับ
คุณพ่อคุณแม่เจอแล้วเรียบร้อย
ก็เห็นแล้วครับก็เหมือนเพื่อนทั่วไปครับที่แบบว่ามาเจอกันได้มาสวัสดีพ่อแม่อะไรได้ผม
เรียกว่าสนิทคนนี้ที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ก็สนิทนะครับสนิทครับ